สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับเสี่ยกุยรัชดาเจ้าของฉายาเจ้ากรมพระทองคำเสี่ยกุยเนี่ยเป็นคนเล่นพระที่หลากหลายนะฮะมาก หลังจาก เสี่ยกุยไลฟ์สดทำคลิปลง YouTube ลง Facebook มาระยะหนึ่ง ก็มีกระแสตอบรับต่างๆนานา แต่กระแสตอบรับหนึ่ง ที่ทำให้เสี่ยกุยต้องขึ้นโรงพัก หลายครั้ง <laughs> คือเสี่ยกุยครับ
ครับสวัสดีครับแฟนพระเครื่องผมกุยรัชดา วันนี้เราจะมาคุยกัน หลากหลายค่อนข้างจะเป็นวงการกว้างนะครับ
ครับ
วันนี้วันแรกที่ครั้งแรกที่ผมจะต้องคุยเรื่อง ก่อนเรื่องอื่นผมจะคุยถึง วันนี้ ผมได้ไปแจ้งความ ที่โรงพักประชาชื่นเกี่ยวกับ ไอ้กุ้ย ปัญญาอ่อนแถมพวกสถุน นะครับที่มาพูดจาพาดพิงถึงผม นะครับ ผมขอพูดให้ท่านฟังอย่างนี้นะครับ คนเราถ้าจะเก่งเก่งให้จริงไม่ต้องด่าแล้วลบนะครับมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย
ไม่ทันแล้ว
นะครับ ทีนี้ ของผมนี้ผมสั่งคนติดตาม ในการบันทึกภาพเกี่ยวกับ
คลิป
คลิปทุกคลิป ไม่ว่าคำไหนที่ด่าผมมาหรือเกี่ยวกับประชดประชันก็ดีผมเก็บขึ้นไว้เอาไว้เป็นหลักฐานในศาลทั้งหมด นะครับขอให้เก่งตลอดนะครับไอหมาปัญญาอ่อนนะครับ แล้วเรื่องอื่นเราก็จะคุยทั่วไปนะครับ
เฮียเฮียเฮียครับ วันนี้ทำไมเฮียต้องไปแจ้งความ มีคนถามว่าเฮ้ยทำไมเรื่องแค่นี้ทำไมต้องไปแจ้งความไปแจ้งความ
ผมเคยพูดอยู่ตลอดเวลาคุณไม่ชอบผมคุณอย่ามาดูช่องผมนะครับแล้วคุณรู้ไม่จริงคุณอย่ามาคอมเมนต์ผม นอกจากคอมเมนต์ผมนี้ผมจะบล็อกคุณทิ้งแล้วถ้าไม่ดีนะผมบล็อกคุณทิ้งแล้วผมด่าคุณประจานด้วยถ้าคุณไม่ชอบผมคุณก็ไปดูช่องอื่น คนอย่างกุยรัชดามีต้นทุนทางสังคมสูงนะครับไม่เคยเอาเรื่องอุปโลกมาต้มตุ๋นใครเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มา ด้วยความ สุจริตทั้งนั้นนะครับผมมีธุรกิจที่หลากหลาย นะครับแต่เพียงแต่ผมไม่ใช่เซียนอุปโลกหรือกำมะลอเหมือนกับคนอื่นๆโดยเฉพาะไอเซียนกำมะลอก็ดีหรือนักเล่นพระเครื่องคนหนึ่งก็ดีที่ผมพูดถึงไปแจ้งความ นี่ก็ดี เป็นเซียนกำมะลอทั้งนั้น นะซื้อพระจากเซียนเซียนก็คือพวกกำมะลอความรู้ไม่มีเพราะฉะนั้นในรังของมันเนี่ยพระเก๊ทั้งหมดถ้าไม่เชื่อคุณซื้อแล้วคุณซื้อจากเขานะคุณเอามาเช็คที่ผมผมเช็คให้ฟรีถ้ามี หลักฐานว่าซื้อจาก ไอ้หมาบ้านี้ผมเช็คให้ฟรีหมดนะครับ ผมใช้เครื่องเอ็กซเรย์เชิงลึกผมเช็คให้ฟรีนะครับถ้ามีหลักฐานว่าซื้อจากไอ้หมาบ้าตัวนี้หรือ ไอ้ขี้กุ้ยไอ้ขี้โม นี่นะครับปัญญาอ่อนสถุน นะครับเช็คฟรีขอด่าหน่อยเพราะด่าผมเยอะพอสมควร
เฮียครับ เฮียครับ เฮียทำเฮียทำไมมั่นใจว่าพระของเซียนใหญ่บางคนเก๊
เพราะใช้คำว่าเล่ามาฟังมาจำเขามาประวัติศาสตร์หลักฐาน ที่จับต้องได้แม้แต่ทั้งประวัติศาสตร์ที่บันทึกก็ไม่มีวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันที่ก็ไม่มี
ครับ
ไม่เหมือนที่นี่มีทุกอย่าง นะเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมดสมัยไอ้ที่จำเขามาฟังเขาเล่ามันหมดสมัยไปนานแล้วนะครับแล้วผมก็เชื่อนะครับ แฟนๆพระเครื่อง มีงานประกวดที่ไหนคุณอย่าไปเลยนะครับผมขอพูดแล้วว่ากรรมการกรรมลอนี่ไม่มีความรู้ทั้งนั้น คนไหนถ้าคิดว่าไม่จริงมาเถียงกับผมก็ได้นะครับ
เฮียครับอย่างกรณีเล่นเฮียเล่นพระหลวงปู่ทวดเนี่ยเฮียไปหาใครบ้าง อย่างคนหนึ่งหลวงนุยเนี่ยเฮียไปหาทำไม
อ่านั่นหลวงหน่วยเป็นลูกศิษย์ อาจารย์พิมพ์แห่งวัดช้างให้ในนั้นจำเป็นที่จะต้องไปหา
ครับ ครับ
นะครับทีนี้เราย้อนกลับมา พูดถึงเรื่องนี้ก่อนคือ ทำไมผมถึงกล้าพูดว่าเซียนหรือองค์กรกำมะลอหรืออุปโลกพวกนี้
ไม่มีความรู้เรื่องพระ
ทำไมผมถึงกล้าไม่มีความรู้ คุณเคยรู้ไหมว่าพระแต่ละองค์ผสมด้วยอะไร
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครรู้ทั้งนั้นประวัติไม่เคยมี
ครับ
ส่วนที่ไปที่มาก็ไม่ชัดเจน
อย่างอะ
เพราะ
อย่างกับหลวงปู่ทวดนี่ที่มา ถ้าเซียนตัดสินหลวงปู่ทวดรู้ไหมว่าหลวงปู่ทวด
ในมวลสารมีอะไร
ในองค์นี้มีอะไร
ในนี้ผมบอกให้ก็ได้นะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อันนี้หลวงปู่ทวดอะไรเนี่ย
กลางไม่ขีด
กลงไม่พูดกลับไม่เก็บ
มีส่วนผสมถึงสิบสี่
ชนิด
ชนิดนะครับซึ่งอยู่ในใบ ดี เอ็น เอ นี่นะครับ
ครับ
ในกรณีเข้าเครื่องสแกนเชิงลึกนะครับฟลูออเรสเซนต์
เราจะพบมวลสาร
เราจะพบมวลสารทั้งหมดแล้วใบนี้ก็จะเป็นใบ ดี เอ็น เอ คู่กับองค์พระ
ครับ
นะครับไม่ใช่ฟังเขาเล่าจำเขามา
ครับ
พูดแต่ปากหลักฐานไม่มีนะครับ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะอีกอันหนึ่งที่จำเป็นจะต้องพูดถึง มีเซียน อุปโลกอยู่ที่หนึ่งนะครับอาศัยช่องว่างของกฎหมาย ไปตั้งคำว่าสถาบันนะครับคำว่าสถาบัน ถ้าเป็นรัฐบาลไทยมันจะต้องมีใบรับรองเป็นสถาบัน เกี่ยวกับอะไรกับอะไรให้ถูกต้องนะครับแล้วถ้าเป็นต่างชาติก็จะต้องมีองค์กรระหว่างประเทศที่รับรองมานะครับไอเซียนพระ กระจอกนี้อาศัยช่องว่างนี้ต้มตุ๋นหลอกลวงแฟนคลับหรือแฟนๆพระเครื่องทั้งหมดอาศัยชื่อของกันเข้าใจว่าเออองค์กรอ่า
เป็นองค์กรรัฐ
เป็นองค์กรจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยคุณไปดูแม้แต่เครื่องพันเอ็กมันยังไม่มีปัญญาซื้อเลย
เฮียเฮียผมได้ข่าว
ยังไม่มีปัญญา
ผมได้ข่าวว่ามันจะซื้อมา
ถ้ามันจะซื้อมาก็ตามหลังเราก็คือเรียกมันหมาไง
นะ
ไหนบอกว่าไม่มีไง
แม้ไหนบอกว่าจะไม่ใช้
เออไม่ใช่
ครับ
แต่ว่ามันไม่สำคัญเท่ากับว่าความเป็นจริงที่ว่าคุณหลอกเขาตั้งชื่อ คล้องจองกับองค์กรหรือคล้องจองกับของหน่วยงานของรัฐนี่เป็นการต้มตุ๋น
อย่างหนึ่ง
อย่างมหาศาลเลยถือว่าเป็นการถ้า
ครับ
ตัดคอได้ต้องเอาไปตัดเก้าชั่วโคตรเพราะนี่ไม่ใช่หลอกลวงคนเดียวนี่หลอกลวงคนทั้งประเทศ
เฮียเฮีย
รวมทั้งต่างชาติด้วย นะครับคำว่าสถาบันนี่ พอดีกฎหมายในระหว่างของ
บ้านเรา
ไม่ใช่กฎหมายของทางทางทางพาณิชย์
สามารถทำได้
อ่ามันมีช่องว่างตรงนี้ไม่ได้คิดว่าไปตั้งได้มันก็เลยถือช่องว่างตรงนี้แล้วมาตั้งคำว่าสถาบันสถาบันอะไร
ครับ
รัฐบาลไหนรับรองคุณ
เฮียเขา
คุณจบอะไรมาคุณมีอะไรมาหลักฐานแม้แต่เครื่องตัวหนึ่งยังไม่มีเลยใช้ สิบ เอ็กซ์ โดนั่นแหละเป็นสถาบันสถาบันกำมะลอดิ
ครับ
เพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่องอย่าไปให้เขาหลอกโดยเฉพาะที่บอกว่าแท้เราจะซื้อถามว่ามันมีรถกี่ปิกอัพที่จะซื้อ พระแท้ๆมีปัญญาซื้อซื้อหมดทั่วประเทศเหรอไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับเพราะนั้นพระแท้คุณเอาไปให้เขาเช็คเขาก็ตีคุณแกได้เงินค่าเช็คไม่ต้องซื้อพระคุณด้วย
เฮียครับ
อย่างของผมบอกตลอดว่าถึงแท้ผมก็ไม่ซื้อเพราะผมไม่ได้ตั้งใจจะหลอกใครตรงๆอย่างนี้แหละแล้วก็บอกด้วยนะครับใครที่ดูรายการผมถ้าถามผมว่าพระแท้แล้วไม่ซื้อมีประโยชน์อะไรซื้อไปหาพ่อมึงเหรอ
<laughs>
ผมเป็นหุ้นส่วนกับสามแผ่นดินใช่ไหมผมไม่ปัญญาอ่อนเหมือนเหมือนคุณนะผมนี่เป็นคนพูดตรงๆนะครับ
คือแท้แท้แล้วรับซื้อเนี่ยเป็นหลักการตลาดอย่างหนึ่ง
มีแต่คนถามนั่นแหละปัญญาอ่อนสมองหมาปัญญาควาย
ครับ
นะครับผมไม่ใช่เป็นคน ปกติผมไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้นะครับผมมีต้นทุนทางสังคมสูงแต่เมื่อผมพูดถึงพวกเซียนกำมะลอหรือพวกที่หลอกลวงต้มตุ๋นเขาผมมักจะมีอารมณ์ แต่ว่าวันธรรมดาถ้าไม่พูดถึงคุณมาเจอผมคุณจะรู้ว่าผมเป็นอีกคนหนึ่ง ที่ไม่ใช่แบบนี้
ครับ
เพราะว่าตัวผมก็เคยโดนมาเพราะฉะนั้นมาถึงทุกวันนี้ผมเปิดเผยความเน่าเหม็นของพวกฉ้อโกงช่อทั้งหมด ถึงมันจะมักจะมีอารมณ์แต่โดยข้อเท็จจริงของผมไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น แฟนๆพระเครื่องอย่าไปประกวดเลยนะครับพวกนี้ไม่มีความรู้
ครับ
เอาสายหมาหมู่รวมกันมาแล้วก็มาหลอกลวงเขามีโอกาสเมื่อไหร่ผมจะแจ้งจับมาตราสามสี่หนึ่งฉ้อโกงประชาชนไม่มีความรู้ไม่มีประวัติศาสตร์ไม่มีวิทยาศาสตร์ฟังเขาเล่าจำเขามา แล้วก็มารับเงินเขานะครับคุณอย่าไปประกวดเลยเสียเงินเปล่าๆนะครับเอาเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายช่วยเขาค่าใช้จ่ายเอาพระไปเป็นไม้ประดับแล้วเอาพระแท้ไปให้เขาสวดเก๊นะครับเขาเลือกพระเขาเอาไปติดรางวัลนะครับพระเขาก็ไม่ได้แท้นะครับผมเช็คมานี่พระองค์กรต่างๆหรือพวกกำมะลอพวกนี้เก๊ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วโดยเฉพาะที่ผมตะกี้พูดถึงไอ้
เซียนใหญ่เซียนใหญ่ฝั่งธนเขาว่าลังใหญ่
ลังเนี่ยเก๊ทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เชื่อใครซื้อจากเขาไปเอามาให้ผมเช็คผมเช็คฟรีถ้ามีหลักฐานซื้อจากเขานะ
ครับ
ผมเช็คฟรี นะครับ
รีบมาใครที่ซื้อไปรีบมาเช็ค
แล้วก็พระที่ซื้ออยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าสมเด็จหรือชุดเบญจภาคีคุณคืนเซียนได้คุณคืนไปก่อนที่จะเจ๊งนะครับตอนนี้ข่าวมาแล้ว เฉพาะจีนอย่างเดียวที่จะมาคืนเนี่ยมีประมาณสองร้อยคนนะครับ
สองร้อยกว่าองค์สองร้อยกว่าองค์
ยังไม่ ยังไม่รวมกับมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกง
ที่ขายรับรองไป
กับมาเก๊าอ่า เดี๋ยวนี้เขาเชื่อวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่มาเชื่อ ปากพูดพล่อยๆไปอย่างนั้นนะไม่ใช่แล้วนะครับ
ที่นู่นเขาใช้กล้องสองพันพันหกร้อยเอ็กซ์มากกว่าบ้านเรา
มากกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดผมหวังดีต่อทุกท่านนะครับแต่ถ้าสิ่งไหนที่พูดไปแล้วรุนแรงไปนิดนึงก็ขออภัยนะครับผมจับได้ที่พูดถึงกับพวกวงการพระพวกโสโครกพวกนี้ผมจะมีอารมณ์
เนี่ยครับ
นะครับ
คือถ้าใครอยากแสดงความคิดเห็นกับเสี่ยกุยนี่แหละโทรมาเลย <laughs> จะได้รู้จะ
ผมผมบอกนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับแต่คุณดูให้ดีนะครับนี่แหละคือเมื่อแจ้งความมา
อ่า
แล้วก็ไอ้ขี้เมา ไอ้สถุนนี้ คุณรอรอรอหมายเรียกนะครับผู้ต้องหารอหมายเรียกผู้ต้องหา
ใบที่สอง
ใบที่สองแล้วก็จะมีอีกสองสามคดีตามมา
อีกสองใบนี้เป็นหมายจับนะครับ
ไม่ใช่อีกสองสามคดีรวมทั้งของคุณอีกสองคดี
ไม่ คืออีกสองคดีนี้เป็นหมายจับนะครับไม่ใช่หมายเรียกนะครับเพราะความผิดสำเร็จไปแล้วรอ
อ่า นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะคอมเมนต์ผมพูดจาสุภาพหน่อยนะครับ
ครับ คือยังไงเนี่ยเดี๋ยวนี้อะวงกับโลกไอทีมันกว้างครับมันมันทันสมัย
ไม่ผมจะพูดให้ฟังคุณมาคอมเมนต์ผม
มันจับได้ไหม
คุณมีความรู้อะไรคุณมาคอมเมนต์ผม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นคุณไม่รู้หรอว่าการที่คุณคอมเมนต์ผมเนี่ย ถ้าผมตีหัวคุณได้ผมตีหัวคุณไปแล้วคุณนี่เอาเรื่องปัญญาอ่อนมาถามผม
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยที่ผมไม่ค่อยตอบโดยมากจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ครับ
คือคุณไม่รู้แต่ถามในสิ่งที่บ้าๆบอๆนะครับผมขี้เกียจตอบแต่อย่าทำให้ผมมีความเสื่อมเสียหรือเสียหายผมแจ้งความดำเนินคดีเหมือนเป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ นี่ นี่ตัวอย่างนะครับสำหรับคน คนที่คอมเมนต์หรือด่ากันทางเว็บไซต์
นะครับ
คือเราที่แจ้งความเนี่ยเพื่อที่จะ เอาผิดเลย
เพราะฉะนั้นเตือนนะครับแฟนๆพระเครื่องผมไม่ใช่เป็นคนเกะกะเกเรหรืออะไรนะครับสิ่งที่พูดได้ทุกอย่างผมพูดกับคุณดีๆมาผมพูดกับคุณดีๆได้ทั้งหมดแต่คุณอย่าคอมเมนต์หรือ
ครับ ครับ
ทำเป็น ทำให้มาก่อกวน
ครับ
ผมดำเนินคดีทุกรายนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่เว้นนะครับ ขอบคุณนะครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ